ครับ สวัสดีครับ มาวันนี้เราได้นำพระนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ อ่า นะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงดงามจริงๆนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็เป็นองค์หลวงพ่อโตนั่งเต็มองค์นะ นั่งบนบัวนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันลือลือนะ เป็นยันครูนะครับ ยันลือลือ อ่า นะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนี่ ดูด้วยตาเปล่าก่อนเลยอย่างแรก ดูผิวพรรณนะครับ อ่า ผิวพรรณจะสวยนะครับ ในสภาพที่เดิมๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ผิวหิ้ง ไม่ใช่อะไรก็จะเป็นโซนแบบนี้นะฮะ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ด้านหลัง นี่จะเรียบตึงนะฮะ จะเรียบตึง นี่นะครับ อ่ะ เรามาดูเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้าครับ ให้เพื่อนๆส่องไปเลยที่หน้าหลวงพ่อนะครับ ดูกันเลยนี่ ดูตั้งแต่นี่ลงมาเลย นี่ ตั้งแต่หูมาเลย หูนี่จะกลมสวยนะครับ อ่า เจาะหูได้ตรงกลางเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ลงมาก็ดูนี่ ดูเกศ ดูเม็ดพระศกนะครับ จะเป็นเม็ดสวยงามเรียงเด้งนูนขึ้นมาเป็นจุดๆเหมือนองค์จริงๆเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับ จะเหมือนหลวงพ่อหลับตานะฮะ แล้วก็ดูในใบหูฝั่งนี้จะจะเห็นมีเป็นขีดๆนะครับ สี่ถึงห้าขีดนะครับ นะคมๆเลยนะครับ อยู่ในใบหูหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีน้อยนะครับ ไม่เหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ นี่แล้วดูลงมาดูเรื่อยๆนะฮะ นี่เส้นคอ เส้นคอเนี่ยเป็นสามเส้นนะครับ อ่า นะครับ เป็นส่วนที่ลึกแต่ก็ยังคมชัดนะครับ นี่สวยงามครับ นี่ดูสังคตินะครับ ตะแคงดูฝั่งนี้ครับ นูนสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งแตกลงมานะครับ เล็กๆนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีอยู่เส้นหนึ่งเป็นเนื้อแตกออกมานะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะฮะ นี่แล้วก็ นี่นะครับ ดูคำว่าหลวงพ่อโตนะฮะ อ่านะครับ ดูนะครับ เป็นมิตินะครับ มีเส้นเส้นต่อ เส้นต่อตัวอักษรด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวงองูเนี่ยฮะ ปลายหัว เอ้ย ปลายงองูเนี่ยจะมีเป็นเหมือนลิ้นงูออกมาด้วยนะฮะ เนี่ยจะมีแฉกเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เออ แล้วดูรอยต่อตัวอักษรนะเนี่ย อย่างเช่นหัวงองูพอพานเนี่ยจะมีอยู่ติ่งหนึ่ง เชื่อมต่อถึงกันนะฮะ เนี่ยนะครับ ตัวอักษรก็จะเป็นมิติเลยนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ จะมีมิติเด้งขึ้นมาเลย ชัดเจนสวยงามนะครับ นะครับ ผิวโลหะจะดูไม่แข็งนะครับ จะดูเหมือนเป็นลีลาที่แบบสวยงามนะครับ จะไม่ดูแข็งแข็งนะฮะ เออ นะครับ แล้วรุ่นเนี้ยนะครับ เห็นเขาแยกกันจะมีสองบล็อกนะฮะ เออ เขาแยกสองบล็อกเนี่ยให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ใต้มือนะ เนี่ย ในร่องเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เขาเรียกกันว่าลิ้นงูนะฮะ เออ รุ่นนี้มันจะมีแบบติดกับไม่ติดนะครับ ถ้าติดเนี่ยค่านิยมก็จะสูงกว่าไม่ติดนะฮะ นะครับ เออ นะครับ แต่อย่างแรกเลยเพื่อนๆดูให้แท้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องตรงนี้มาดูอันดับรองต่อไปนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูขอบเหรียญนะ จะมีตั้งขึ้นมานะ นี่นะครับ เป็นตั้งขึ้นมาแล้วบนขอบเนี่ยจะมีเหมือนวงเดือนที่เกิดจากบล็อกนะฮะ นี่เห็นไหม เนี่ยนะฮะ เส้นนะรอบเลยนะ สำหรับเหรียญที่ไม่ใช้ก็จะเห็นนะฮะ ส่วนที่ใช้ก็น่าจะจับสัมผัสไปก็อาจจะไม่เห็น แล้วก็ขอบเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งด้านใน นี่ เป็นสันเป็นขึ้นมาสวยนะฮะ และอีกอย่างนะเพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับ จับขึ้นมานี่เหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ เหรียญต้องไม่บวมเนี่ย พื้นผิวทั้งองค์พระเนี่ยไม่บวมเลยนะ ไม่แอ่นไม่บวมนะ จะตั้งตั้งตรงๆนะ เรียบตึงนะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูด้านหลังต่อไป นี่ด้านหลังยันคู ต้องบอกเลยเหรียญรุ่นเนี้ยมีของเก๊เยอะมากๆนะครับ นะครับ ผู้ที่ไม่ชำนาญก็อาจจะโดนได้นะครับ ให้เพื่อนๆดูตามคลิปผมไว้เนี่ยแหละ ตรงไหนที่เป็นส่วนสำคัญก็ให้แคปหน้าจอไว้แล้วกันนะครับ คนเก่งมีเยอะนะครับ แต่คนแบ่งปันความรู้เนี่ยหายากนะฮะ นะครับ ส่วนมากจะเก็บไว้คนเดียวไม่เอามาบอกใครนะฮะ แต่สำหรับผมก็ยินดีแบ่งปันนะครับ อ่ะนะครับ ให้เพื่อนๆดูตั้งแต่รูหูเลย นี่ หูนี่ปิ้นดำธรรมชาตินะครับ ไม่เยอะจนเกินไปนะฮะ นี่ไม่เยอะจนเกินไป แต่ว่ารู้ว่ามีปิ้นน่ะ ปิ้นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ดูนะ พื้นผิวนี่ ตึงนะ ตึงๆนะ ตึงๆ สำหรับเหรียญที่สวยๆนะ รุ่นนี้นะ บอกเลย จะมีน้ำทองด้วยนะนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า มีน้ำทองนะฮะ คือจะสวยมากนะ สัมผัสน้อย ก็จะมีผิวเดิมๆ นี่นะครับ นี่ดูยันนะ จะต้องลึกๆนะ ลึกๆ นี่ ลึกๆลงไปนะ การแกะบล็อกแกะอะไรสวยงามนะ แล้วก็มาดูไล่ดูเลย ตั้งแต่นี่ ตัวลื้อลือตรงนี้นะ เพื่อนๆเห็นหัวไหม หัวตัวลื้อลือเนี่ย เนื้อต้องคมๆนะ เออ คมๆ แล้วก็จิกเข้าไปที่ขอบตรงนี้นะ เออ นะฮะ เนี่ย ฟอนต์เขาเป็นแบบนี้เลยบล็อกเขานะ จิกชนขอบเลยนะ เป็นตัวแหลมๆ แต่ของเก๊เนี่ยมันจะไม่ชนนะ มันจะเป็นแบบ เป็นอีกฟอนต์หนึ่งไปเลยอะนะครับ อ่า นะครับ นี่ลึกๆเลย นี่ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นี่ ตรงหัวเหมือนกันเลยหัวเมื่อกี้เลยเนี่ย เหมือนหัวตัวนี้เลย นี่ จะจิกเข้าไปที่ตัวยัน อ่า ยันตัวเถาะเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ย จะ จะจิกตัวตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย จิกเข้าไปถึงเนี่ย ชิดขอบตัวเนี้ยเลยนะ ขอบยันตรงเนี้ยเลยนะ อ่า นะครับ นี่ พิจารณาเลย เอาแบบดูแบบตาเปล่าเลยนะ เออ นะครับ นี่ มีเก๊มานานมากๆเลยนะ รุ่นนี้นะครับ โดนกันเยอะมากๆนะฮะ อย่างแรกๆเลยก็ต้องนั่นเลย ศึกษา ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ไม่ก็ซื้อองค์ครูมาดูก่อนนะครับ นะครับ ไม่สูญเปล่าหรอกครับ เงินไม่สูญเปล่าแน่นอนนะครับ ถ้าของแท้นะ เออ นะครับ นี่ แล้วก็ดูด้านข้างนะ เหรียญค่อนข้างที่จะหนามกันนะ รุ่นนี้นะ เออ จะหนานะ แล้วก็ตัดนี่ โอ้โห ทรายเยอะมากๆนะ เออ ปีสองห้านะครับ นี่ เป็นทรายเลยนะ นี่ ตัดขาดนิดเดียวเองนะ แล้วจะเป็นทรายนี่เยอะมากกว่าที่ตัดขาดคมๆอีกนะ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็เลี่ยมมานะ เออ เป็นเลี่ยมพลาสติก ผมก็ได้เช่ามาแบบนี้เลย ยังไงก็ผมจะพยายามส่องให้ชัดที่สุดนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ โอ้โห ดูเห็นไหม เห็นทรายเยอะเลยนะฮะ นะครับ นี่ตัวตัดนะฮะ เหรียญนี้สวยเดิมเลยดูง่ายสบายตานะครับ ก็วันนี้ก็เอามาแบ่งปันความรู้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับจะเช่าบูชานะครับ ติดต่อลิงก์นะครับ ใต้คำบรรยายได้เลยนะครับในช่องคำบรรยายได้เลยนะฮะ มีแบ่งปันนะครับหรือจะเข้าไปชมที่ร้านก็ได้ เออนะครับแล้วก็ในเพจก็ได้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจครับ นะครับขอคำแนะนำปรึกษานะครับหรือจะเช่าบูชาให้เช่าได้หมดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เราจะมีพระมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับเรื่อยๆเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแค่นี้พอนะครับครับสวัสดีครับ